ทำอะไร
ครับสวัสดีครับลำดับต่อไปเนี่ยผมก็จะมาแนะนำเครื่องไสน้ำแข็งนะครับ เครื่องไสน้ำแข็งหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการทำงานนะครับ ก็คือเราเอาน้ำแข็งเนี่ยเอามาจากเครื่องทำน้ำแข็งของผมนะครับตักออกมานะครับ บางส่วน ตักออกมาเลย นะครับ วิธีการคือเราตักน้ำแข็งออกมาแต่เราก็เราเราก็ตักมาใส่เข้าไปในนี้นะครับ ตักให้เยอะนะครับ ตักให้เต็มเลยนะครับ ตักให้เต็มเลย ดูเลยครับ ตักให้เต็มเลยครับ อ่า แล้วเราก็เอาจานเนี่ยนะครับ เอาไปใส่ขนมปังนะครับอ่าไปใส่ขนมปังมานะครับ เอาขนมปังเทลงไปนะครับขนมปังเทลงไปนะครับขนมปังนี่เราก็เทลงไปให้เรียบร้อย พอเทลงไปเสร็จปุ๊บเราก็เกลี่ยขนมปังให้เรียบร้อยนะครับ ให้มันกระจายกระจายออกนะครับเพราะเราจะกินทั้งถาดนี้เลยนะครับ นี่เขาเรียกว่า ขนมหวานแช่เย็นถาดนะครับ ไม่ใช่ส้มตำถาดแต่เป็นขนมหวานแช่เย็นถาดเรามาวางนะครับอ่าตอนขั้นต่อไปเราเปิดเครื่องครับข้างๆก็จะมีเครื่องมีปลั๊กไฟอยู่เราก็เปิดเครื่องนะครับ จากนั้นพอเปิดเครื่องเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องนี้ทำงานง่ายมากเลยนะครับ เราใช้แรงน้อยมากเลย อ่า ไหนขอยืมนิ้วใครบางคนครับ เอามาใช้แค่นิ้วเดียว นะ อ่าเอาเร่งเลยครับ เร่ง speed เลยครับ น้ำแข็งก็จะไหลออกมาแล้วครับ อ่าตักน้ำแข็งอีกครับ ตักน้ำแข็งอีกนะครับ ตักน้ำแข็งได้เลย อันนี้มีดเนี่ยจะหมุนเองนะครับ คือจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมีดก็จะหมุนเอง นะครับตักน้ำแข็งเข้าไปอีกเลย ครับ เราจะเห็นว่า เราใช้แรงน้อยมากเลย เราใช้แค่นิ้วเดียว เครื่องของผมจะไม่เหมือนที่อื่น คือเครื่องที่อื่นเนี่ย เขาจะไม่แถมใบมีดของผมก็แถมใบมีดด้วยนะครับ ผมก็จะแถมใบมีดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาอีกดีไหม เอาอีกหน่อยนึงนะครับ จะเอาน้ำแข็งหน่อยนึง เครื่องที่อื่นเนี่ยจะไม่แถมใบมีดผมก็จะแถมใบมีดให้อีกอันหนึ่งครับ อ่า เราใส่น้ำแข็งลงไปอีก นะครับ ใส่น้ำแข็งแน่ครับเต็มเลยนะครับ แล้วเราก็ปั่นอีกนะครับ มามามาหมุน โอเคนะครับ เราก็จะได้นมหวานมาถาดหนึ่ง นะครับ
อืม
ดูดนะเนี่ย โอ้โห ดูดนะเนี่ย
อีกทีนึงอีกทีนึง ถูกปะ
อ่าพอเสร็จแล้ว เราก็เอาไปใส่น้ำหวานได้ โอเคนะครับ